สวัสดีครับ สวัสดีครับผมแซมพามาดูรถเตรียมส่งมอบอีก1คันนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ Toyota Smart Cab นะครับผมปี 2016 เลขไมล์ 160,000 นะคันนี้นะครับผม ราคาเล้ามากครับผม 254,000 บาทนะคันนี้ 245,000 บาทนะ ขายดีมากนะครับสำหรับตัวนี้นะ คุณลูกค้าก็คือซื้อไปให้ลูกน้องไว้ขนของนะ ไว้สำหรับบรรทุกของในบริษัทนะครับผมเป็นแคปด้วยนะ 254,000 บาท จบเลยนะครับราคานี้นะ นี่พอแซมเก็บงานขัดเคลือบสีสปาเรียบร้อยแล้วเนี่ยปิ๊งแบบนี้เลยนะดูก่อนไฟเฟยติดหมดนะแซมเช็คให้ก่อนส่งมอบเหมือนเดิมนะครับผม นี่ดู ดำเมี่ยมเลยนะฉ่ำๆนะ นี่นะดูสวยงามนะ สวยๆเลยนะ ดู ห้องเครื่องให้สะอาดวับเลยนะครับผม นี่นะ 254,000 บาทเท่านั้นนะครับผมยังมีให้เลือกอยู่นะปี 16 แต่แซมแจ้งก่อนว่า รถกลุ่มนี้ที่ราคา 254,000 ที่มีให้คุณลูกค้าเลือกอยู่เนี่ยเลขไมล์จะอยู่ราวๆ 160,000 ทั้งนั้นนะอย่างคันนี้ก็ 160,000 เช่นกันนะครับผมเนี่ย คือเก็บให้หมดเก็บงานให้เรียบร้อยแล้ว นะครับ ยางก็ ลงน้ำยาเรียบร้อยเลยนะ ไฟนี่ก็ติดหมดนะมือเปิดสวยงามอ่ะดูภายใน นี่ นะดู จะบอกว่าแทบจับจำ คันก่อนที่จะเก็บงานไม่ได้เลยนะดู ปิ๊งเลยปิ๊งเลยนะครับผมเนี่ยดู เนี่ย นี่สวยงามเป็นเกียร์ธรรมดานะตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะไว้ซื้อให้ลูกน้องใช้งานขนของได้เลยนะดู นี่เข้าศูนย์เนี่ยประวัติเข้าศูนย์ชัดเจนนะต่อไปเลขไมล์ที่เข้าศูนย์ 169,000 กิโลเมตรนะครับผมนี่อันนี้เปลี่ยนที่ B Quick ของแซมจะมีทั้งเปลี่ยนที่ศูนย์กับเปลี่ยนที่ B Quick นะเหมือนกันนะไม่ต้องตกใจนะครับผมลูกค้าไม่ต้องตกใจนะ นี่นะครับ ปี 2016 นะครับผมเนี่ย150 แรงม้า 2,400 ซีซีนะ สวยมากนะพอเก็บงานแล้วปิ๊งเลยนะ รวมไปถึงพวกอุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินต่างๆแซมก็เช็คให้หมดนะเห็นไหมครับ ก็มีพร้อมแซมเช็คให้หมดนะพวกแม่ลงแม่แรง บล็อกถอดล้อต่างๆนะครับเก็บ ดูงานให้เรียบร้อยทั้งหมดนะครับผม นี่มาต่อที่ด้านท้ายนะ ในส่วนของพวกโครงส้มพวกเนี้ย ลูกค้าจะให้ถอดออกแซมก็จัดการให้นะไม่ต้องห่วงอันนี้แต่ว่าลูกค้าท่านนี้ก็ ขอแบบนี้เลยเดิมๆ แซมก็จัดให้ไม่มีปัญหานะครับผม ดูไฟท้ายติดหมดทุก ดวง นะครับผมยังมีอยู่นะแต่ว่ารถเริ่มเหลือน้อยแล้วนะครับผม 254,000 เท่านั้นนะ เลขไมล์ที่แซมบอกอย่างเนี่ย 161,590 กิโลเมตรที่ใช้งานไป นะ ถ้าอย่างตัวนี้ปี 16 เนี่ยก็ได้แอร์แบ็กคู่แล้วนะเนี่ยมีถุงลมคู่ นะครับผม แต่ว่าในส่วนของกระจกมองข้างจะเป็นแมนนวลเลยนะครับมือหมุนแล้วก็ในส่วนของ กระจกมองข้างเช่นกันเป็นแบบพับมือนะเป็นพับมือแบบนี้นะ ก็ออปชันอาจจะไม่ค่อยเยอะนะแต่ว่าราคาถูกราคาเล้าใจราคาสบายกระเป๋าแน่นอนราคาจับต้องได้นะ ปี 16 มีอยู่นะ 254,000 บาท Smart Cab Revo นะครับผม ใครสนใจทักมานะ 086-354-3692 นะ 086-354-3692 สำหรับคันนี้แซมปล่อยที่สาขาบางนานะครับผม จะมีที่บางนาแล้วก็เทพารักษ์ด้วยนะ สวยๆเลย ใครสนใจทักมานะ 086-354-3692 นะครับราคา 254,000 บาท จบสดไม่มี VAT เลยนะครับผมฟรีโอนให้ด้วย โอเคครับคลิปนี้ไปแล้วนะสวัสดีครับผมสวัสดีครับ